หัวตัววัวตัวเขาได้เสียทุกกรณีครับ หัวตัววัวตัวเขาได้เสียทุกกรณี ดำเดินนั้นมาดำเดินนั้นมาดำก็ตึงเดินนั้นมา ราคาดูดีนะครับราคาดูดี ราคาดูดีราคาดูดีมือดำมือแดงมือดำมือแดงมือดำมือแดง สมาชิกอย่างยวนครบนะครับไม่เคยออกรบไปไหนที่ครับตัวตายเลย
อ่าแดงเดิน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 
แดงเดิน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 ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว
ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียวแดงเดินก้าวรอบมาแล้วเดินก้าวรอบมาแล้ว เดินก้าวรอบมาแล้วต่อว่าต่อเข้าไหมครับต่อว่าต่อเข้าไหม
อ่าต้องหอเขานะต้องหอเขานะ
เดินเอาไปเดียวนี่นุยนุยเดินเอาไปเดียวมาเด้งมาเลยเด้งมานุยเดินเอาไปเดียวใช่เนี่ยนุยไว้
อ่าดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลย
แดงเดินแล้ว ดำชนะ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 
ดำเพชรใหม่นะครับลูกบิดไคโคยุทธนำชัยแพร่นะครับเป็นฝ่ายชนะนะ